ทุกคนครับ และนี่คือ Friend of KFC คนแรกของประเทศไทย ส่งเสียงให้กับแบมแบมกันพิมุกครับ
ผมก็อันนี้จะเป็นบูธ merchandise ของ KFC ไทยรอบนี้นะครับผมก็อย่าลืมมาอุดหนุน
เป็นการเรียกที่น่ารักมาก ถ้าสมมติว่าจะเปรียบอากาเซ่เป็นเมนูสักเมนูหนึ่งของ KFC
อ่า
เออเป็นอะไรดีแบมแบม
ทีแม่ก็จะเป็นไก่ original นะครับผม ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณต้องให้เหตุผลด้วย
ใช่ครับอ้าวก็อยู่มานานแล้ว
ใครคิดว่าตัวเองซื้อเยอะสุดอยากรู้ อันนี้อยากรู้
ใช่ครับคิดว่าใครซื้อเยอะที่สุดครับ
800ลูกค้ารายใหญ่ เดี๋ยวตอนกลับบ้านเดี๋ยวทีมงาน KFC จะเดินไปส่งเลยนะฮะ
โอ้โหคุณแม่นี่กินจนน่าจะมีปีกแล้วนะ ไม่ใช่คุณแม่บินกลับบ้านได้เลยครับเชิญ